เออ
78 grenades left.
ไอ้เหี้ยโคตรโง่ เว้ย
Hopefully that's enough.
โคตรโง่ไอ้สัตว์
สัตว์เหลือ3 วิวิ่งเข้าไปบู๊ มันเชื่อเลย
เอ้าไอแดง เลือดมันมีเลือดนักสู้
เออไอ้แดงเป็นนักสู้
เออแดงเป็นนักสู้
ปัง
ปล่อยให้โค้ชสู้ดีกว่าเดี๋ยวกูไปวอลข้างล่างดีไหม
แค่ไหนเกมไม่ค่อยได้เล่นนะมึงดูมันอยู่ที่สองเว้ย ไอ้โดม
อย่าทำให้กูรู้สึก
รู้มืออยู่
กูไม่ถนัดอะวันนี้
มาแล้ว
การตั้งมันกูแปลกๆกว่านี้
แหละ
เออมันมีน้ำตั้งอยู่ไงกูเล่นไม่ถนัด
Enemy spotted mid.
แล้วไปไหนกู
Enemy spotted mid. For you.
กูจะมาปะวะนะ
Bomb buddy out.
น้ำดับ
บอมดรอป
Spike down B.
ขึ้นตรงกลางไปมา
มันบุกแต่บีมันบุกแต่บีอะ
แต่ไม่คิดว่ากูอยู่แล้วมันจะนิ่มมั้ง
ไอสัตว์ได้เหรอวะ
มันจะเข้าแล้วนะ
โอ้เจ็บปี
มึงช่วยหยุดเดินได้ไหมโดม วิ่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
One enemy remaining.
เป็นไงวิ่งหรอก
เอ็ดขอเอ็ดขอเอ็ดขอร้องละโอ้ยชอบ
เอ็ดไหมเอ็ดไหม
เอ็ดก็เหี้ยแล้วไอสัตว์ตายแล้ว นี่มาชุบกูดิกูจะได้เอ็ด
อุ้ย
อ้าวหายเลยยังหายสอง
เย็ดแม่สาเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องอย่าเข้าไปนะไอ้สัตว์อย่าเข้าไปนะ
ตุ๊ดเลยเพื่อนกูไปตุ๊ดเลยคราวนี้
ระเบิดอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ที่ได้
เบอร์อยู่ตรงมึงอะ ทางขวา ไอ้เหี้ยคอนเทนต์เฉย
มันน่าจะไปแผ่นเอมั้ง
แม่ไม่บอมอยู่ตรงนี้
ไม่ระเบิดข้างๆมาแล้ว
ไปขวามาขวามา
โอ้ยโดมไปเกือบเก็บเอ็ดแล้วนะ
โอ้โห
เป็นไงฮะดูคลิปจบแล้วสนุกไหมครับ ถ้ายังอยากดูเพิ่มนะฮะเข้ามาดูต่อใน ช่องของผมได้นะครับเนี่ยเราจะมีคลิปลงนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดติดตามนี่กดตรงนี้กดเข้าไปกดกระดิ่งปุ๊บเลือกทั้งหมด จะได้เห็นคลิปผมก่อนใครนะฮะวันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย